สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำคลิปคิตตี้จัง Channel ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า คลิปแต่ละคลิปที่ลงไปหรือคลิปนี้ที่คิตตี้จัง Channel กำลังทำอยู่นี้ ถือเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลนะคะ ถ้าหากใครไม่เชื่อก็สามารถเลื่อนและปล่อยผ่านได้เลยนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปการเปิดรับสิ่งที่ดีๆ การเปิดรับพลังบวก เข้าสู่ภายในบ้านเรานะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างต่างๆ มีการวางเกลือล่อทรัพย์บ้าง การเตรียมน้ำใส่แก้วไว้บ้าง เพื่อเป็นการเปิดรับสิ่งที่ดีๆ แต่วันนี้ คิตตี้จัง Channel ก็ได้นำมะนาวนะคะ มะนาวนะคะ 1 ลูกนี้ เพื่อให้ท่าน นำไปไว้ใต้หมอนนะคะ เวลาก่อนนอนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไว้ใต้หมอนนั้นให้เราพนมมือนะคะ พนมมือแล้วบอกกล่าวแต่สิ่งที่ดีว่า ให้มะนาวลูกนี้ นำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ภายในบ้าน เปิดรับพลังบวก เปิดรับโชคลาภเงินทอง ทุกๆอย่าง ทุกๆทิศ ทุกๆทาง เข้าสู่ภายในบ้านของเราค่ะ หรือใครจะพูดนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ เป็นการพูดเปิดรับพลังงานในสิ่งที่ดีๆนะคะ พอเราพูดและ กล่าวเสร็จนะคะ เราก็นำมะนาวนี้นะคะ ไว้ใต้หมอนแบบนี้นะคะ นำมะนาวไว้ใต้หมอน แล้วเราสวดมนต์ก่อนนอนใส่ด้วยยิ่งดีนะคะนำไว้ทั้งหมด 7 วันนะคะ พอครบ 7 วันแล้ว เราก็นำมะนาวลูกนี้ไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ แล้วก็นำลูกใหม่มาเปลี่ยน ทุกๆครั้งที่ครบ 7 วันนะคะนำลูกใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็บอกกล่าวแบบนี้นะคะ บอกกล่าวในสิ่งที่ดีๆ ให้มีกัลยาณมิตรที่ดี คนรอบข้างที่ดี สิ่งที่ดีๆ เข้ามาหาครอบครัว เข้ามาในบ้านหลังนี้ บ้านเลขที่เท่าไหร่ ระบุบอกกล่าวไปนะคะ สามารถพูดได้หมด ไม่จำเป็นจะต้องพูดเหมือนคิตตี้จัง Channel เสมอไปนะคะ ให้ลองทำดูนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับที่ไม่ได้หมดเงินหมดทองอะไรลองทำดู ก็ไม่ได้เสียหายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ